กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Maple อีกแล้วสำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำร้านค้าครอบครัวนะสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่คิดว่าร้านค้าครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นแหล่งซื้อขายทั่วไปนะผมจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเราจะทำให้มันมีประโยชน์เนี่ยก็ได้อยู่แต่ผมเชื่อได้เลยนะว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องมองข้ามในส่วนนี้ไปเป็นแน่นะแบบว่าอยากซื้ออะไรก็ซื้อตามใจฉันอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราจะทำให้มันมีประโยชน์สูงสุดเนี่ยมันก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะในนั้นเนี่ยจะคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับร้านค้าครอบครัวใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยมันก็จะมีของจิปาถะเล็กๆน้อยๆให้เราดูเลือกซื้อได้ซึ่งคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเลือกซื้อกันตามปกติอยากได้โคมไฟวิเศษอยากได้ตั๋วเล่นก็ซื้อตามปกติรายวันแต่ถ้าเราจะทำให้มันมีประโยชน์สูงสุดเนี่ยมันก็ได้เช่นเดียวกันนะซึ่งผมก็ใช้แบบนี้อยู่เนาะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าคอมโบกิจกรรมนะคุณผู้ชมแบบว่าสูตรลับฉบับสายฟรีฉายเติมน้อยแบบเราเลยพูดไม่ชัดละสายฟรีฉายน้อยอะไรก็ไม่รู้คือเรานะฮะจะต้องใช้ ในส่วนของร้านค้าเนี้ยให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ได้เติมเลยอ่ะก็ต้องแบบว่าใช้แล้วคิดวิเคราะห์นิดนึงเวลามันมีกิจกรรมเราสามารถที่จะใช้เจ้าตัวร้านค้าครอบครัวเนี้ยเป็นตัวช่วยเร่งในกิจกรรมเราได้นะอย่างเช่นกิจกรรมที่มีอยู่ณตอนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสุ่มสหายใช่ไหมเราก็จะเน้นในส่วนของตั๋วสุ่มสหายนะฮะเป็นหลักเพื่อมาทำกิจกรรมแต่ก่อนที่กิจกรรมจะมาเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อตุนไว้ได้ถ้าเรารู้ในเรื่องของกิจกรรมแล้วอะไรพวกนี้ก็จะสบายมากๆผมเคยลงคลิปไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับกิจกรรมตั้งแต่เปิดเซิร์ฟวันแรกเนี่ยจนไปถึง30วันเนี่ยมันจะมีอะไรมาบ้างมาวันไหนของเซิร์ฟเวอร์บ้างคุณผู้ชมสามารถที่จะไปดูได้นะฮะว่ามันจะมีวันไหนบ้างเฮ้ยอีก10วันเนี่ยมันจะมีกิจกรรมสุ่มสหายมาแล้วเราก็จะมาซื้อตั๋วตุนไว้เลยก็ได้นะทุกอย่างในนี้สามารถที่จะเอาไปทำได้ทุกกิจกรรมจริงๆนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในส่วนของ ใช้ผักผลไม้บรรพการอะไรนี่แหละนะฮะบรรณาการอะไรนี่แหละเนาะเราก็สามารถที่จะมาซื้อเมล็ดพวกนี้เอาไปปลูกแล้วก็ทำกิจกรรมได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมขุดแร่เราก็สามารถจะซื้อพวกระเบิดเหมืองหรือว่าเป็นที่เจาะอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะมันจะมีขายอยู่เห็นปะมันจะทำให้กิจกรรมเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็ง่ายมากๆเนาะดังนั้นเราใช้ร้านค้าครอบครัวเนี่ยให้เป็นประโยชน์ละกันนะฮะเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยเราสามารถเอามาใช้ได้เฮ้ยมันมีกิจสุ่มสหายนะเราก็สามารถจะไปซื้อในครอบครัวได้วันละ250เนี่ยถ้าตก4วันก็เป็นพันแล้วนะคุณผู้ชมเป็นไงล่ะคือเยอะมากนะเอาจริงๆนะฮะเราสามารถดองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆได้นั่นเองเนาะอย่างเช่นกิจกรรมขุดเหมืองอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะมาซื้อของในพวกนี้ได้นะฮะแล้วกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมสุ่ม skill เราก็จะต้องซื้อในส่วนของใบ ตั๋วสุ่ม skill นะฮะเอาไว้ตุนไว้เพื่อกิจกรรมแค่นั้นเองคุณผู้ชมในร้านค้ามันก็จะประมาณนี้เลยผมซื้อหมดแล้วจริงๆเนาะเฮ้ยมีเหลือปะมีอยากซื้อได้มากกว่านี้อ่ะแต่มันซื้อไม่ได้แล้วอ่ะมีอีกไหมเฮ้ยลุ้นหน่อยนะฮะคือแบบว่าเรายังขาดอีกนิดนึงจะได้ครบๆไปเลยนะโอ้ยไม่ครบอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยผมเพิ่งมาดองนะฮะได้ประมาณไม่กี่วันเองอ่ะมันคาดไม่ถึงเหมือนกันเนาะคุณผู้ชมเนี่ยเราก็จะมาทำกิจกรรมนะฮะให้มันสำเร็จลุล่วงเนาะดูความเกลือของผมดิแดงไม่เคยออกเลยจริงๆคุณผู้ชม ก็เฮ้ยเอาพูดบ่นแดงออกนะฮะแดงมาแต่ว่าแดงซ้ำไอตัวเนี้ยซ้ำบ่อยมากๆนะคุณผู้ชมเอามาทำไมนักหนาล่ะ คือแบบซ้ำบ่อยเกินไปแล้วเนี่ยเราก็จะสำเร็จในกิจกรรมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะคือใช้ในส่วนของร้านค้ากิลให้มันเป็นประโยชน์มันก็จะเป็นประโยชน์ให้เราได้หลังจากนี้เนี่ยผมคิดแล้วว่ากิจกรรมพุ่งทะลวงเนี่ยจะหมดแล้วนะครับในวันนี้นะคุณผู้ชมต่อไปที่มันจะมาเนี่ยมันจะมาอะไรล่ะต่อไปที่มันจะมามันก็จะเป็น skill ต่อไงแล้วผมจะทำไงต่อร้านค้าครอบครัวต้องมีประโยชน์สำหรับผมละผมก็จะทำการซื้อตุนไว้เลยนะฮะตุนไว้เลยก่อนที่กิจกรรมมันจะมาคุณผู้ชม มันได้ครั้งละ50นะฮะอันนี้ก็100ใบแล้วเนี่ยโอ้โหซื้อต่อวันนะฮะวันละกี่ร้อยใบคุณผู้ชมว่าซื้อไม่พอด้วยนะฮะเอาไว้ซื้อวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะมันจะได้ทั้งหมดวันละ250นะเมื่อกี้100ใบ150ใบแล้ว150ใบนะครับ150ใบ200แล้ว200แล้ว200แล้วนะครับ250ใบแล้วคุณผู้ชมมันมีปลดเลเวลก็จะมีอีกบ้าหมดแล้วนะฮะได้ทั้งหมด250ใบต่อวันเนาะก็พยายามซื้อแล้วก็ดูกิจกรรมว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับในร้านค้านี้ที่ผมรู้เลยว่าจะมีกิจกรรมเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4กิจกรรมนะฮะกิจกรรมที่1จะเป็นกิจกรรมไอใช้ผลไม้บรรพการอะไรนี่แหละนะฮะไอที่ว่าใช้เมล็ดตัวนี้ปลูกเนาะเราก็จะได้ใช้ในส่วนของกิจกรรมส่วนกิจกรรมที่2นะครับที่มันจะมีแบบแน่นอนเลยเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม ขุดเหมืองแร่นะฮะสว่านกับระเบิดเนี่ยจำเป็นมากๆในช่วงนั้นผมเนี่ยเหมาหมดเลยนะในช่วงนั้นเอาจริงๆไม่งั้นไม่ติดอันดับเนาะก็ซื้อนะฮะแล้วต่อมาเราก็ศึกษาไว้ว่าจะมีอะไรมาอีกก็จะมีในส่วนของสุ่มสหายมาต่อนะฮะเราก็ไปดูเลยว่าสหายเนี่ยมันมีตั๋วบ้างไหมมีนะฮะแล้วก็ทำการซื้อมาต่อไปหลังจากจบสุ่มสหายแล้วจะมีอะไรมาต่อก็สุ่ม skill ต่อแล้วก็ซื้อ skill ตุนไว้นะฮะนี่ประมาณนี้เลยร้านค้ามันจะมีประโยชน์ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยดูกิจกรรมไว้แล้วก็คิดนะฮะว่าเฮ้ยกิจกรรมมาเราจะต้องมีในส่วนนี้เอาไว้ใช้อย่างเงี้ยมันก็จะมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเราแค่มาแนะนำร้านค้าครอบครัวนะฮะให้มันเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ